ณ หมู่บ้านหนองบัว ซึ่งตั้งอยู่ริมทุ่งนา มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านวลจันทร์ หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่า อีจันอ้วน นวลจันทร์เป็นหญิงสาวอายุ สามสิบ ต้นๆ รูปร่างอวบอ้วน ผิวคล้ำแดงแดด เพราะทำไร่ทำนามาตั้งแต่จำความได้ แม้หน้าตาเธอจะจัดว่าไม่เลว ดวงตากลมโต ผมดำยาวขลับ แต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่เกินมาตรฐานหญิงไทยทั่วไป จึงมักถูกล้อ ถูกแซวเสมอ อีจัน เดินทีสะเทือนไปถึงวัดท้ายบ้านเลยนะมึง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ใครกินข้าวหม้อบ้านอีจันหมดนี่ ท้องระเบิดแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คำพูดเหล่านั้นลอยมาให้ได้ยินแทบทุกวัน แต่จันไม่เคยตอบโต้ เธอเพียงยิ้ม แล้วก็เดินกลับบ้านไปทำกับข้าวให้แม่กินเหมือนทุกวัน เธออาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชรา พ่อเสียไปนานแล้ว จันเป็นเสาหลักของบ้าน เป็นทั้งชาวนา คนขายกล้วยทอด และบางวันก็รับจ้างเลี้ยงเด็กเล็กให้แม่แม่บ้านใกล้เรือนเคียง ถึงจะอ้วน แต่จันขยัน ทำกับข้าวเก่ง ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะ และเป็นคนใจดีมากที่สุดในหมู่บ้าน แต่เรื่องความรักนั้น จันไม่เคยได้สัมผัสเลย วันหนึ่ง หมู่บ้านเงียบสงบต้องสั่นสะเทือน เมื่อมีหนุ่มจากกรุงเทพคนหนึ่ง เดินทางมาอยู่กับยายของเขาที่บ้านหลังท้ายหมู่บ้าน เขาชื่อว่าวิทยา หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่า ไอวิทย์ หนุ่มวัยสามสิบ หน้าตาดี ผิวขาวสูงโปร่ง ดูเป็นคนฉลาด มีรอยยิ้มอบอุ่น แต่ในตาเหมือนเก็บความเศร้าอะไรบางอย่างไว้ แรกๆทุกคนในหมู่บ้านต่างให้ความสนใจ เด็กสาวกรีดกราด พ่อแม่เริ่มส่งลูกสาวไปซื้อกับข้าวให้บ่อยขึ้นแถวบ้านไอวิทย์ แต่คนที่ไม่ได้สนใจเลยกลับเป็นอีจันอ้วน เธอยังเหมือนเดิม ตื่นเช้า หุงข้าว ป้อนข้าวแม่ ออกไปทอดกล้วยขายที่ตลาด ตกเย็นก็กลับมานั่งเย็บเสื้อผ้าให้แม่ตามเคย เธอเคยเห็นวิทย์จากไกลๆแค่สองครั้ง และในใจเธอก็คิดว่า หล่อๆแบบนั้น เขาไม่มองกูหรอก อย่าหวังไปเลยอีจันเอ้ย แต่โลกกลับเล่นตลก วันหนึ่ง วิทย์เดินมาซื้อกล้วยทอดของจัน พี่จันใช่ไหมครับ ได้ข่าวว่าทอดกล้วยอร่อยสุดในตลาด ผมขอสิบบาทครับ จันเงยหน้าขึ้น สบตาเขา แล้วรีบก้มหลบ ได้จ้ะ เอาแบบกรอบๆ หรือแบบนุ่มๆล่ะ ขอแบบกรอบนอกนุ่มในครับ เหมือนพี่เลย จันหน้าแดง เงียบไปครู่ ก่อนจะยื่นถุงกล้วยให้เขา สิบบาทจ้ะ ไว้เจอกันใหม่ครับพี่จัน แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งรอยยิ้มไว้ในใจเธอ นับจากวันนั้น วิทย์มาซื้อกล้วยของจันทุกวัน และแต่ละวันก็จะมีคำพูดขำๆติดปลายคำ กล้วยวันนี้เหมือนเจ้าของเลยครับ หอมหวาน ผมว่าพี่ทอดกล้วยเก่งแบบนี้ น่าจะทอดใจผมไปด้วยนะครับ ใครๆก็เริ่มซุบซิบ ไอวิทย์มันมาจีบอีจันอ้วนหรือวะ เป็นไปได้ไง มันหล่อจะตาย หรือมันเล่นเกมอะไรอยู่ จันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าวิทย์มาดีจริงหรือไม่ วันหนึ่ง เธอถามเขาตรงๆ วิทย์มาซื้อกล้วยฉันทุกวัน จะจีบฉันจริงๆหรอ วิทย์เงียบไปครู่ ก่อนจะพูดว่า ครับ ผมจีบจริงๆ ถึงพี่จะอ้วน แต่หัวใจพี่สวยมากกว่าผู้หญิงผอมๆหลายคน ที่ผมเคยรู้จักในกรุงเทพ จันยิ้มทั้งน้ำตา หลังจากคบกันได้ไม่ถึงเดือน เรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนไป วิทย์ไม่ค่อยยิ้ม เขาดูเครียด ไม่มาซื้อกล้วยหลายวัน จันเริ่มเป็นห่วง ในที่สุด เขาก็เดินมาหาเธอที่บ้าน ผมมีเรื่องจะสารภาพครับพี่จัน ผมเคยแต่งงานแล้ว มีลูกสาวคนหนึ่ง แต่หย่าร้างกับภรรยาแล้ว เพราะเธอไปรักคนอื่น จันเงียบ ผมหนีความเจ็บปวดมาอยู่กับยาย ผมอยากเริ่มต้นใหม่ และพี่จันคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ความรักที่จริงใจยังมีอยู่ จันยังไม่ตอบ เธอเพียงยิ้มแล้วก็พูดว่า ฉันอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงในฝันของใคร แต่ถ้าวิทย์ไม่กลัวคำล้อ คำซุบซิบ ฉันจะอยู่ข้างวิทย์ ข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟลามป่า ไอ้วิทย์จะแต่งกับอีจันอ้วน มันบ้าไปแล้ว แม่มันรู้หรือยัง แต่ทั้งสองไม่สนใจคำใคร วิทย์พาจันไปกราบยาย และยายก็ยิ้ม เอ็งเลือกดีแล้วลูก ความงามภายนอกมันหลอกได้ แต่ความดีมันอยู่นานกว่า ไม่นาน วิทย์กับจันก็จัดงานแต่งเล็กๆในหมู่บ้าน ไม่มีเครื่องประดับราคาแพง ไม่มีชุดเจ้าสาวฟูฟ่อง มีเพียงหญิงสาวอ้วนคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ข้างชายคนหนึ่ง ที่ผ่านพายุชีวิตมาไม่ต่างกัน เมื่อถึงเวลาที่พระให้พร จันหันไปกระซิบกับวิทย์ว่า ฉันอาจจะอ้วนไปหน่อย แต่ฉันรักเธอจริงนะ วิทย์ยิ้มแล้วตอบว่า และฉันก็รักเธอ ถึงอ้วนก็รัก หลังแต่งงาน ทั้งสองเปิดร้านกล้วยทอดเล็กๆอยู่หน้าบ้าน ทำสูตรใหม่เพิ่มขึ้น วิทย์ช่วยคิดชื่อเมนูว่า กล้วยจันจ๋า กล้วยรักแท้ กล้วยถึงอ้วนก็รัก ลูกค้าแน่นทุกวัน จนคนทั้งหมู่บ้านเริ่มมองอีจันอ้วนใหม่ วันหนึ่ง เด็กสาวคนหนึ่ง เดินมาถามจันว่า ป้า หนูอ้วนเหมือนป้า หนูจะมีคนรักไหมคะ จันลูบหัวเด็กน้อยแล้วยิ้ม รักตัวเองก่อนนะลูก แล้วรักแท้จะเดินมาหาเราเอง ถึงอ้วนก็มีค่าจ้ะ ถึงอ้วนก็รักได้
รูปร่างไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่า คนเรามีค่าจากหัวใจ ไม่ใช่ขนาดของร่างกาย ความดี ความจริงใจ คือสิ่งที่ทำให้เราสวยที่สุด รักแท้มองเห็นใจ ไม่ใช่เปลือก คนที่รักเราจริงจะไม่ตัดสินจากภายนอก แต่จะเห็นถึงสิ่งที่อยู่ลึกในใจเรา อย่าดูถูกใคร เพียงเพราะเขาแตกต่าง ทุกคนมีเรื่องราว มีคุณค่าในแบบของตนเอง การล้อเลียนหรือดูแคลน อาจทำร้ายหัวใจของคนที่เข้มแข็งที่สุด ความรักไม่ต้อง perfect แค่จริงใจก็พอ ความรักที่แท้จริง คือการยอมรับกัน เข้าใจ และอยู่เคียงข้างในวันที่ไม่มีใคร